เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับ วันนี้น้องก็จะมาแนะนำแล้วก็มา สอนพี่ๆเรื่องการที่เรา ดูเกลียวนะครับ ดูเกลียวในลำกล้องนะครับ ว่ามันมีกี่เกลียว การที่เราไปเลือกซื้อเลือกดูนะครับ ว่าเราต้องดูยังไง เกลียวปืนเขาออกแบบมาแบบไหน มีทั้งหมดกี่เกลียว มีตั้งแต่แบบ4เกลียว 6เกลียว 8เกลียว แล้วก็ 12เกลียวนะครับ ทีนี้มันแตกต่างกันยังไง ผมจะพูดถึงเกลียว นั้นก่อนนะ เดี๋ยวน้อง ขออนุญาตนั่ง เดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อน เกลียวนะครับ เกลียวในลำกล้อง ถ้าเป็น6เกลียว 6เกลียวนี่ แล้วมันก็จะเขียนบอกเราอีกนะครับ บอกว่า เกลียวในลำกล้องมันจะมี1ต่อ10 1/10 1/12 1/18ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า 1/18 1/12 1/16 นี่มันคืออะไร มันคือ1วงรอบของหัวกระสุนนะครับ ถ้า1/7ก็1รอบเกลียว หรือว่า1รอบหัวกระสุนอยู่ที่ระยะประมาณ7นิ้ว ถ้า1/12ก็1รอบของหัวกระสุนจะอยู่ที่ประมาณ12นิ้วนะครับ ปืนพกส่วนมากปืนพกเรา ไม่ว่าจะเป็นตระกูลพวก9มม 11มม .357 .38 ซุปเปอร์ .32 .380 เกลียวในลำกล้องเขาก็จะทำออกมาส่วนมากส่วนใหญ่เลยจะมี1/10 1วงรอบของหัวกระสุนอยู่ที่ประมาณ10นิ้ว แต่ถ้าเป็นพวก กระสุนพวก ปืนอย่างเช่นปืนพวก M16 M16 M4 แล้วก็ปืน AK47 หรือว่าบ้านเราเรียก อาก้านะครับอันนั้นก็จะเป็น พวก Battle Rifle ก็ตั้งแต่กระสุน 7.62 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกระสุน 5.56 คูณ 45 มิลลิเมตรก็จะเป็นพวกปืนทรง AR15 หรือว่า Airsoft Rifle เกลียวในลำกล้องเขาก็จะมี6เกลียว แต่ในส่วนของปืน AK47 หรืออาก้ามันจะมีอยู่ทั้งหมด4เกลียว 4เกลียวใหญ่นะครับ ถ้า9 มม เราไม่ว่าจะเป็นบาเลต้าซิก ซิก P320 ซิก365 CZ CZ Compact CZ 75 SP01 CZ 75D Compact ไม่ว่าจะเป็นเชนิก หรือว่าคานิกว่าเราเรียกทิศซัดหลายรุ่นหลากหลายนะครับ มันก็จะมีประมาณ6เกลียว แต่ทีนี้ในตระกูลก๊อก ในตระกูลก๊อกส่วนมากที่เราเห็น ตระกูลก๊อกมันก็จะมี6เกลียว แบบเกลียวก็จะมีอยู่2แบบ เกลียวแบบ polygonal เกลียวแบบ ring and groove polygonal ก็จะเป็นแบบเจก๊อก10ก๊อก19 Gen 3ตั้งแต่ Gen 4มันก็จะมา stop ไว้อยู่ที่ประมาณ Gen 4แล้วพอทีนี้พอถึง Gen 5มันก็จะเปลี่ยนมาแบบเกลียวแบบ ring and groove มันก็จะเป็นแบบสันเกลียว polygonal แบบไหน polygonal ก็จะเป็นคล้ายๆกับเนินเขาหรือว่ายอดเขา ยอดเขาเหมือนเราส่องไปยอดเขามันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเนินๆเหมือนนี้ เวลาเรายิงไปปุ๊บทีนี้ตะกั่วมันก็จะบิด เพราะว่าเขาใช้ความร้อนโดยการ เข้าเตา แล้วเขาก็จะใช้กรรมวิธีโดยการบิด เขาเรียกบิดเกลียว แต่ถ้ารุ่นพวก CZ พวกอันนี้เขาก็จะแบบใช้แบบ reamer หรือว่าตัวแทงเกลียว เครื่องแทงเกลียว เครื่องแบบสมัยโบราณมันก็จะหมุนแบบนี้ มันก็จะหมุนแบบนี้ เราก็ใช้ในแท่นกลึง หมุนหน้าตามันก็จะหมุนแบบนี้ แต่ถ้าแบบเป็น polygonal ก็จะใช้ความร้อน ความร้อนเสร็จแล้วก็บิดเกลียว ทีนี้ข้อดียังไง ข้อดีของเกลียวแบบ polygonal เวลาเรายิงลูกตะกั่วลูกอะไรแบบนี้ เวลาเราทำความสะอาดมันทำความสะอาดง่าย เพราะว่าเวลาลูกกระสุนเวลาล่องเวลามันเผาไหม้ primer สับปั๊บแรงระเบิดปุ๊บมันก็จะส่งหัวกระสุนออกไป แล้วมันก็จะรีด มันก็จะรีดตะกั่วก็จะจากตะกั่วก็จะรีดตามร่องนี้มันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ ส่วนมากถ้ามันจะติดมันจะติดตรงสันนี่ตรงนี้มัน ตรงยอดมันนี่ เหมือนเนินเขา แต่ถ้าเป็นพวก ring and groove หรือว่าพวกสันเกลียว ทีนี้มันจะติดตามร่องเล็กๆ เหมือนเกลียวแบบนี้มันก็จะติดประมาณร่องเล็กๆ มันจะเข้าไปทีนี้การล้างเราก็จะล้างยาก มันก็จะมี FC ที่มาถามผมว่าพี่ครับล้างยังไง ในการที่เราล้างให้เราใช้วีนอน หรือว่า แปรงที่มันเป็นทองเหลือง หรือว่าเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับพี่ เราทาทอไอ้นั้นวีนอนไว้ก่อน ชโลมไว้ก่อน ทาเสร็จสักพักทีนี้เราก็เอาใช้แปรงสแตนเลสหรือว่าแปรงทองเหลืองมันไม่มีผลต่อเกลียวนะครับบางคนซีเรียสว่าเกลียวจะเป็นรอยเกลียวเนี่ยเขาผ่านกรรมวิธีเขาหล่อหลอมเหล็กกล้านะครับเหล็กกล้าชั้นดีเลย ชุบเรียบร้อยเพื่อที่จะให้มันแข็งทนแรงระเบิด แทนทนแรงระเบิดไม่เกิน 35,000 ฟุตปอนด์ต่อตารางนิ้ว เขาก็จะออกแบบมาถ้าเป็นกระสุนพวกกระสุนบวก P บวก P บวก แรงอัดเขาก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย แรงปะทะอะไรก็จะเยอะถ้าเป็นพวก 11 มม หน้าตัดกระสุนก็จะใหญ่ขึ้น ก็จะมีจุด40ไล่ลงมาก็จะมี 9 มม แรงปะทะเยอะขึ้นมาหน่อยก็357บ้านเราก็จะเป็นพวกจุด44จุด44แมกนัมนี่หน้าตัดกระสุนเขาก็จะใหญ่ มันจะเล็กกว่าจุด45นิดเดียวเวลาเรายิงโอ้ยิงนี่สะเทือนนะครับสะเทือนมือเลย อันนั้นคือแรงปะทะเขาก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าจะเป็นพวกกระสุนที่เราเห็นกันส่วนมากที่วัยรุ่นเข้าไปทำกันคือพวกจุด380เอามาทำไอ้นี่ใหม่นะครับ จุด380ไอ้แรงปะทะเขาก็จะน้อยลงหน่อยแรงปะทะเขาก็จะไม่เยอะเท่ากับ9 มมแต่ถ้าเป็น9 มมแรงอัด แรงอัดในลำกล้องนี่เหล็กก็จะเป็นชั้นดีหน่อยถ้าเป็นเหล็กเปาะธรรมดาเนี่ยเวลายิงมันอาจจะระเบิด ทีนี้ในส่วนของลูกซอง ลูกซองมันก็จะมีลูกซองไทยประดิษฐ์ ลูกซองไทยประดิษฐ์ลูกซองหักลำลูกซองคุณปู่คุณตาคุณ อะไรของเราที่ตกทอดมรดกมามันก็จะมีหลายแบบมันก็จะมีลำกล้องแบบหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมก็มีแปดเหลี่ยม มันก็จะแล้วแต่เขาจะออกแบบดีไซน์มานะครับ บางกระบอกก็จะทำเป็นแบบเหมือนด้ามจับลูกโม่บางกระบอกก็จะชอบฮิต1911หรือว่า11โค เราเขาช่างเขาก็จะออกแบบให้ ให้เขาก็จะ มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ในการที่เรา ออกแบบมาทีนี้การเข็มบางรุ่นนะครับบางรุ่นเขาก็จะมีสมอล็อกแต่บางรุ่นก็จะไม่มีสมอล็อกอย่างเช่น1911ที่เป็น ไอซีรีส์70กับซีรีส์80ถ้าซีรีส์70นี่เขาจะ ไม่เอาออกเอา